สวัสดีค่ะ ชื่อเกี่ยวก้อยนะคะ เกี่ยวก้อยร้อยเรื่องเล่านะคะ วันนี้เพจ CHUMPHOLกับช่อง CHUMPHOL ของเราแรงเงียบๆเนาะ เพราะว่า มีพนักงานและ พี ซี บางส่วนเนาะติดภารกิจ ไปงานอบรมเครื่องมือของบอสนั่นเอง วันนี้มีอบรมกันนะคะของบอสเนาะที่ศรีนครินทร์ ค่ะ วันนี้กองข้างหน้า กองข้างหน้าเป็นของสมนาคุณของแจก ให้คุณคุณลูกค้าทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวล มีหลายสิ่งจิงกระเบลมากเลยขอบอก เนื่องจากโปรตรุษจีน ใกล้ถึงตรุษจีนกันแล้ว เราก็เลยอยากมีของแจกเป็นอั่งเปาเล็กๆน้อยๆให้คุณลูกค้าเนาะ เยอะแยะมากมาย โดยการมีหมุนวงล้อกับแจกซองอั่งเปานั่นเอง ค่ะ ก็จะมี ตัววงล้อเนี่ยซื้อครบ สองพัน สองพัน บาท ได้หมุน เขาเรียกว่าวงล้อพาโชค อ่า ฝ่าย พี ซี ฝ่ายการตลาดเขา ตั้งสรรพคุณสรรพนามมาว่าวงล้อพาโชค ลูกค้าที่ซื้อ สองพัน บาทขึ้นไปเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นลูกค้าประจำก็ ไม่ต้องไม่ต้องบอกใครเรากระซิบรู้กันเองแค่ว่าพันกว่าๆเราก็ให้ท่านหมุนแล้ว อยากให้หมุนแหละ อยากแจกเรื่องของเรื่อง ของที่จะได้ก็จะมีตามนี้เลย รายการมีดังนี้ ก็จะมีคัตเตอร์ มีคัตเตอร์เนาะ มีหมวก มีหมวกของพี่ครูฟิกเขา ไงใส่ สวยเลย สวยเลย สีแจ่มมากบอกตรง สีแจ่มจริง ผ้าดี เห็นพี่ซีเขา เสนอมาว่า ผ้า สีส้ม มันแบบว่าดูสดเกินไป แสบตา กลับด้านได้ เป็นสีดำ เก๋ๆทั้งนั้น ไง ใส่ได้สองด้านเขาว่ามา อย่างแรกก็เป็นหมวกไปแล้ว คัตเตอร์ไปแล้ว แล้วก็ถ้าหมวกอันนี้ ไม่ชอบเนาะสำหรับช่างที่มาหมุนเนาะ อาจจะเป็นแบบสายช่าง สายออกหน้างาน ถ้าไม่ชอบแบบนี้ นี่เขามีแบบนี้ให้ ไอ้ยะ เป็นหมวก safety นั่นเอง ถ้าไม่อยากได้หมวกแบบนี้เนาะเลือกได้เผื่อแบบคนงานขาดพอดี มาหมุนวงล้อได้หมวกพอดี นี่เราก็ใส่ไปเลย ดูจากหน้าจออีฉันก็หัวหลิมเหมือนกันนะเนี่ยใส่หมวกอันเนี้ย ก็หัวกลมดีเหมือนกัน ตอนนี้หน้าก็กลมตัวก็กลมค่ะตอนนี้เจ้านายเลี้ยงดีจัด กลมไปหมด นอกจากมีหมวกแล้วก็ยังมี อ่า ใบตัดมากิต้าใบตัดมากิต้าอยู่ไหนคะ อ่า ใบตัดใบตัดเหล็กเหรอเดี๋ยวนะ อันนี้เหรอโก
เอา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 สิงโตตัวนั้นไหมเอามังกรตัวนั้นมาเก็บไหม
อันนี้ก็จะเป็นใบตัดเหล็กสี่นิ้วที่แถมอีกหนึ่งรายการในการหมุนวงล้อเนาะ ส่วนมันจะมีสีส้มอยู่อันหนึ่ง นี้เลยครับถ้าคุณลูกค้า ถ้าคุณลูกค้าได้สีส้มนี้แฟบ ซึ่งเป็นหนึ่งในสิบยี่สิบของเรานั่นเอง
แจ็คพอตแจ็คพอต
เรียกแจ็คพอตก็เรียกเหมือนคนอื่นไงก็หนูไม่เรียกแจ็คพอตไง
และตัวนี้ตัวแล้วก็ หมดเลยในวงกลมเนื้อที่นี้คือเอาไป
โอ้ยแจ็คพอตจริงอันนี้ นอกจากได้ตัวนี้ตัวที่แปลกแหวกกว่าคนอื่นแล้ว เครื่องดูดฝุ่นอเนกประสงค์มินิก็ดูดในรถได้ ดูดในรถได้ดูดโซฟาได้นู่นนี่นั่น ไซส์เล็กพกพาสะดวก ดูฉันก็ลื้อไปเรื่อยแหละ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ปรากฏว่าลื้อแล้วก็เก็บให้เขาไม่ได้ด้วยประเด็น อ่า มีหัว เป็นเสียบในรถนะ เป็นแบบเสียบชาร์จไฟเหมือนตัวที่จุดบุหรี่อะค่ะ จืดเข้าไปใช้ในรถเนี่ยสะดวกสุดแล้วอันนี้ confirm นอกจากได้ตัวนี้แล้วแจ็คพอตที่จะได้ก็คือ รายการที่เล่าที่เหลาไปเมื่อกี้ก็คือหมวกคัตเตอร์ใบเจียอะไรเงี้ยคุณก็ได้ไปหมดเลย ก็ถือว่าคุ้มนะ สองพันบาทคุณได้จับอันนี้ แล้วก็ได้สารพัดสารเพสิ่ง ทุกสิ่งอย่าง ที่อยู่ตรงนี้ เราก็โชว์ไว้ก่อน โชว์อวดไว้ก่อน ส่วนอันนี้นี่จ้าซองแดงๆ เราจะแจกซองแดงคุณลูกค้านั่นก็คืออั่งเปาพารวย อั่งเปาพารวยบ่ายCHUMPHOLแปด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 จ้า ก็หลายซองอยู่นะรายการมันน่าจะเยอะ ของที่แจกมันก็น่าจะเยอะอยู่ดีนะจอกซองแดงนะ ถ้าซองขาวนี่คือลาออกกับพระป่านะไม่เอา นับถือพระถังซัมจั๋งด้วยไม่ค่อยรับซองพระป่าเท่าไหร่ ส่วนรายการที่จะได้จากในซองที่เราจะให้เราลุ้นนั่นก็มี อันนี้ หน้ากากคาร์บอนเขียว ช่วงนี้ก็ทั้งอากาศด้วยทั้งโรคภัยไข้เจ็บ ใส่หน้ากากกันไปนะจ๊ะ เขียวก็ได้ขาวก็ได้แต่เราอยากจะแจกเขียวไงเรื่องของเรื่อง ก็มีถุงมือ ถุงมือกันบาดกันอะไรวะเนี่ย
กันบาท
เหมือนถุงมือยางนั่นแหละ
กันบาทไม่ใช่บาทพยักนะ
กันบาดอะไรบาดสลึงอ่ะโก รู้สึกว่าการการตลาดเราจะเดินวน เพราะกลัวเราพูดผิดนั่นเองไลฟ์คนเดียวด้วยเรื่องเรื่องกลัวผิด ถุงมือกันบาดของยามาดะ จะใส่ไปจับอะไรก็เหนียวแน่นหนึบหมดใช่ไหมไม่ลื่น อ่า ไม่ลื่น ยกเว้นจับปลาไหลปลาไหลลื่นอยู่ ว่าไปเรื่อย นอกจากถุงมืออันนี้แล้วก็จะมีสารพัดครีม สารพัดครีมหนีบต่างๆ มีสี่แบบ แสบ แสบ เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ให้หมดนะจ๊ะ ถ้าบอกว่าเปิดซองมาคุณบอกว่าคุณจับได้ครีม ครีมหรือโลชั่น น่าจะไม่เหมือนกันละ โลชั่นใช้ทาตัว ครีมไม่ใช้งานละ นี่ มีหัวสี่แบบนั่นเอง แบบอะไรบ้างเดี๋ยวต้องอ่าน เพราะว่าอีฉันก็ ไม่ถนัดขายของเท่าไหร่ เป็นครีมปากแบนยาวนะจ๊ะ ให้เลือกนะให้เลือก ครีมอะไรเนี่ย อ่านก็ไม่ค่อยจะเห็นเลนก็มัว ครีมตัดทะแยงมุมเล็ก ทะแยงยังไงอ้อ เออตั้งแต่มาไลฟ์ไอ้พวกเครื่องมือก็จะรู้รู้เยอะไปเรื่อย แล้วจะขี้สงสัยเยอะเหมือนกันด้วย อันนี้ก็จะเป็น ครีมตัดปลา อะไรวะ ครีมตัดปลายตายสายตา ต้องเช็ดเลนแล้ว เลนนี้ไม่ค่อยดีแล้ว เลนมัว อ่านอะไรไม่ค่อยชัดเลย ครีมจิ้งจกเล็กนะคะ มีให้เลือก นอกจากนั้นก็ยังมีนี่ อันนี้คือดอกโรตารี่ ห้าคูณร้อยสิบ มิล นี่ แล้วก็มีใบของ ใบของปั๊มกินค่ะ อันนี้จะเป็น แผ่นไฟเบอร์เจียเหล็กสีดำ แล้วก็เป็น ไฟเบอร์เจียเหล็กบาง ก็มีให้ด้วย แล้วก็มีเสื้อด้วยเสื้อ นอกจากพวกนี้แล้วก็ยังมีหมวกเนาะ แล้วก็มีเสื้อ เสื้อของสองแบรนด์ เสื้อสีส้มแป้นแรน free size คอปกโปโลนั่นเองของพี่คูฟิกนะครับ นอกจากสีหมวกเขาแจ่มแล้วสีเสื้อเขาก็ได้อยู่นะ คือถ้าอีฉันใส่ตัวนี้ครบชุดก็ทุกอย่างจะลอยมาเลยค่ะ คือเสื้อกับหมวกอะลอย เพราะว่าอีฉันผิวสีแทน สีแทนขาวตอนนี้ดำอย่างเดียวเลย ส่วนตัวนี้จะเป็นของ Honda อันนี้เป็นเสื้อแขนยาวใช่ไหมคะโก ของ Honda เป็นแขนยาวเนาะ ของ Honda จะเป็นแขนยาวนะคะ กันแดด กันลม แต่อาจจะกันฝนได้เบาบาง สวยนะสีเขาจะเป็นตัดสามสีเนาะ แขนยาวของ Honda นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นของอั่งเปาพารวย ท่านใดที่จะจับอั่งเปาพารวยก็ง่ายๆ ท่านซื้อของในร้านแค่ สามพันห้าร้อย บาท เท่านั้น ซื้อแค่ สามพันห้าร้อย บาท เท่านั้นคุณก็จะได้รับนี่เลยครับ อั่งเปาพารวย หรืออาจจะได้ลุ้นหมุนวงล้อพาโชคนั่นเอง แล้ววันนี้เราก็มาสาธยายโปรโมชั่นตรุษจีน กิจกรรมเบาๆ กิจกรรมดีๆ ช่วงตรุษจีน by ร้านชุมพลโลหะกิจ แปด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  กันนะครับ ก็เขาเริ่มเล่นตั้งแต่วันนี้นะ เมื่อวานวันซ้อม วันนี้วันจริง วันนี้ก็จับแจกไปหลายเจ้าอยู่ ยาวไปนิดนึง อยากอยู่กับผู้ชมนานๆแหละ เรื่องของเรื่อง <laughs> ครับ อันนี้ก็มาบอกกล่าวแต่เพียงเท่านี้ แล้วสิ่งที่จะบอกต่อไปก็คือ ชุมพลของเราไม่ได้มีแค่จำหน่ายสินค้า นานาชนิด ร้อยกว่าแบรนด์ ล้านกว่ารายการ ดูเวอร์ไปไหม ดูมันจะเวอร์วังอลัง แต่ถ้าคุณมาจริงๆก็จะเห็นความอลังของร้านเราว่ามีแบรนด์เยอะมาก เป็นตัวแทนจำหน่ายของแต้แต้หวา ของแท้ๆจากแบรนด์แต่ละแบรนด์เลย เป็นตัวแทนจำหน่ายโดยตรง เช่น พูม่า มากิต้า อาปั๊มกิน สแตนเล่ ดีวอล บอส ยูร็อก เวิร์กโป สกิล ฮาฟาเล่ กูฟิก พูม่า ฮอนด้า โอปอ โปโล อุ้ยนึกไม่ออกแล้วว่าถ้าให้นึกเราจะอยู่กันแบบนานมากเลยนะ มันจะสาธยายอีกนานเลยนะ ซูโม่ก็มีอ่าซูโม่ แล้วก็เซนซาโน่ก็มีนะ เห็นไหม ยังนึกมาได้เรื่อยๆ ถ้าให้ไล่แต่ละแบรนด์เนี่ยมันจะมันจะยาวใหญ่ไปเลยทีเดียว มันจะไม่จบไม่สิ้น แต่เราเป็นตัวแทนจำหน่ายของแท้ ลูกค้ามั่นใจได้ มีศูนย์เคลมประกัน มีแผนกซ่อมสินค้าด้วย หมดประกันหรือฝากเคลมประกันก็ได้ แวะมาหาเราเนาะ และที่จะขาดไม่ได้เลย เกี่ยวก็อยู่แผนกเช่า ก็ต้องโปรโมทของเช่านิดนึง ของเช่าเราก็จะเป็นเครื่องมือใหญ่นะคะ พวกตัดเหล็ก พวกดัดเหล็กตัดเหล็ก เครื่องตัดถนนแท่นไฟเบอร์อะไรเงี้ย มีหมดเลย แล้วก็อาณาจักรเช่าเราก็มีโปรเหมือนกึ่งกึ่งอั่งเปากึ่งกึ่งของสมนาคุณแหละ สำหรับลูกค้าที่มาเช่าสินค้าของเราเนาะ ก็จะได้นี่เลยจ้า ข้าวสาร จึ๊บจึ๊บ ข้าวสารร่ำรวยเหมือนกัน กินแล้วร่ำรวยอิ่มท้องมีแรงมาทำงานต่อนะจ๊ะ ส่วนช่องทางการติดต่อนะคะ ของชุมพลโลหะกิจก็จะมีทาง ไลน์ แอดเนาะ แอดชุมพลแปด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 นะคะ แล้วก็เบอร์ร้านก็ได้ หรือเบอร์ทาง พี ซี ก็ได้ แล้วก็ถ้าเดินทางมาก็จะมีทั้งรถตู้ รถเมล์ รถไฟฟ้าสายสีชมพู หรือขับรถมาเองก็ได้ เรามีที่จอดรถให้ฟ้างฝางมากเลย ทั้งชั้นใต้ดิน ชั้นล่าง แล้วก็หลังโกดังเนาะ ส่วนวันนี้เราก็ต้องขอลาไปก่อน เพราะว่าเราเห็นเพจเราเงียบมากเลย เราก็เลยออกมาไลฟ์ให้นิดหน่อยว่าเรามีกิจกรรมอะไรบ้างช่วงตรุษจีน ส่วนลูกค้าท่านใดอยากเห็นของแปลกสิ่งแปลก อยากเห็นพนักงานแต่งตัวแปลกๆ ก็แนะนำให้มาวันจันทร์อังคารพุธหน้า จะเห็นพนักงานของเราแต่งตัวตรงมงเหมียวสวยๆกันทุกคน จะแหวกลุกฉีกลุกจากที่เคยเห็นกันไปเยอะแยะมากมาย อยากเห็นของแปลก อยากได้ของดี ก็อย่าลืมมาที่ชุมพลโลหะกิจ แปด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  นะครับ วันนี้เกี่ยวก้อยร้อยเรื่องเล่าต้องขอลาและลาไปก่อน สวัสดีครับ